สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะ ในการขอตัวอย่างสินค้าฟรีจากใน TikTok กันค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะ จะต้องกดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครวันนี้นะคะ อยากได้ตัวอย่างสินค้าฟรีแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยจะไปบอกกันค่ะว่าเพื่อนๆนะคะ จะต้องทำอะไรบ้างนะคะ กดอะไรบ้างเพื่อให้เราได้สินค้าฟรีใน TikTok กันค่ะทุกคน ไปดูวิธีกันได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะ ก็เป็นหน้าร้านของพลอยเองนะคะ ชื่อว่า Alochar จุดช็อปนะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ แต่ว่าในวันนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากขอตัวอย่างสินค้าฟรีค่ะเพื่อนๆเรามาดูวิธีกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยไปที่ตัวขีดสามขีดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยกดไปที่เครื่องมือผู้สร้างค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะเลื่อนลงไปค่ะเพื่อนๆ มันจะมีคำว่า TikTokshop สำหรับ Creator อยู่นะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดที่คำว่าตลาดสินค้าค่ะเพื่อนๆให้เรากดไปที่ตลาดสินค้านะคะ หลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆให้เรากดค้นหาได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยพออยากดูเป็นพวกตัวเสื้อแฟชั่นละกันค่ะ เพื่อที่พลอยเนี่ยจะสามารถเอามาทำคลิปนะคะโปรโมทอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวอันนี้นะคะพลอยจะพิมพ์ไปว่าเสื้อแฟชั่นค่ะพอเราพิมพ์ไปที่เสื้อแฟชั่นแล้วนะคะเพื่อนๆมันจะมีตัวอย่างฟรีค่ะเพื่อนๆเห็นไหมในแถบด้านบนนะคะ ให้เรากดไปที่คำว่าตัวอย่างฟรีได้เลย พอเรากดไปที่คำว่าตัวอย่างฟรีนะคะเพื่อนๆเขาก็จะขึ้นเนี่ยรวบรวมนะคะ เสื้อผ้าร้านต่างๆนะคะ ที่ให้ตัวอย่างฟรีนะคะ มาเยอะแยะมากมายเลยเนาะเดี๋ยวอันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยเลื่อนดูเนาะสมมติว่าพลอยนะคะ อยากได้เสื้อของร้านแรกร้านนี้เลยค่ะทุกคนอ่ะตัวนี้นะคะพลอยก็กดเข้าไปดูแล้วพลอยเห็นแล้วแบบเฮ้ยเลื่อนดูแล้วรู้สึกว่าฉันเนี่ยอยากเอาเสื้อตัวรุ่นนี้มารีวิวนะคะเพื่อนๆนะมันจะเขียนว่าตัวอย่างฟรีค่ะทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดรับเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งในช่องนี้นะคะเขาจะบอกเลยนะคะว่าเหลือสินค้าอยู่ สาม ชิ้นนะคะ แล้วก็มีผู้ที่รอขออยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายนะคะ ก็คือมีคนเนี่ยขอกับร้านนี้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะคะ เรานะคะก็กดไปที่คำว่ารับเลยได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยเลือกสีให้เรียบร้อยค่ะทุกคนอ่ะอันนี้พอจะเอาสีครีมแล้วกันนะคะ อันนี้มีแค่ไซส์เดียวนะคะ แล้วก็เราก็กดคำว่าขอตัวอย่างฟรีไปได้เลยพอเรากดขอตัวอย่างฟรีค่ะเพื่อนๆเขาจะให้เราใส่ชื่อที่อยู่นะคะ เพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลไปให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้พอขออนุญาตเบลอชื่อที่อยู่ของพลอยเอาไว้เนาะหลังจากที่เราเสร็จแล้วค่ะทุกคนเขาก็จะเขียนนะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้มีการรับสินค้าฟรีไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะต้องมีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะ ทุกคนหรือนะคะเราจะไปไลฟ์สดก็ได้นะคะ ทุกคนนะ ซึ่งเขาบอกว่าวิดีโอเนี่ยเราจะต้องโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะคะแล้วก็จะต้องให้วิดีโอนั้นนะอยู่ทั้งหมด สาม วันค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่โพสต์เป็นวิดีโอนะคะ ก็สามารถทำการไลฟ์สดได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไลฟ์สดตัวนั้นน่ะจะต้องเอาสินค้าของตะกร้าเนี้ยไปแสดงนะคะ แล้วก็จะจะต้องไลฟ์อย่างน้อย สิบ นาทีด้วยกันนั่นเองค่ะ ก็ให้เรานะคะ กดติ๊กยอมรับเงื่อนไขไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดคำว่าส่งและเพิ่มสินค้านั่นเองค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆมันก็จะเขียนแล้วนะคะ ว่าส่งคำขอและเพิ่มสินค้าเรียบร้อยแล้วนะ ขอตัวอย่างเนี่ยผู้ขายจะทำการตอบกลับเราภายใน เจ็ด วันค่ะเพื่อนๆ ให้เรานะคะกดไปที่ขีดสามขีดเลยค่ะ ในกรณีที่เราอยากเช็คนะคะ ให้กดไปที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมนะคะ กดที่เครื่องมือผู้สร้างค่ะทุกคนหลังจากนั้นไปที่ TikTok นะคะสำหรับ Creator เหมือนเดิมนะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนเราไปดูที่คำว่าจัดการ Showcase ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมมันจะมาโชว์แล้วนะคะ ว่าสินค้าตัวนี้ที่เราขอไปเมื่อสักครู่เนี่ยมาแล้ว ก็คือเพิ่มมาในตะกร้าสินค้าของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้ถ้าเราอยากดูการอัปเดตสถานะค่ะว่าเฮ้ยฉันได้ของไหมหรือว่าร้านค้าเขาอนุมัติไหมนะคะ เพื่อนๆให้เราเนี่ยกดไปที่รายการสินค้าตัวนั้นได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเนี่ยมันจะเขียนว่าขอตัวอย่างฟรีแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยกดดูรายละเอียดค่ะเพื่อนๆพอเรากดดูรายละเอียดนะคะเนี่ยขั้นตอนเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราส่งคำขอไปแล้วนะคะคำขอจะได้รับการอนุมัติจากผู้ขายไหม ซึ่งอันนี้นะคะ เราก็จะต้องทำการรอนั่นเองค่ะ เพื่อให้ทางร้านค้าเนี่ยเขาทำการอนุมัตินะคะ แล้วก็สถานะก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถมาเช็คสถานะกันได้นะคะ ทุกคนก็วิธีการขอสินค้านะคะ จากในตัว TikTok นะคะ หรือว่าการขอตัวอย่างฟรีจากร้านค้าเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถขอสินค้าได้ทุกประเภทเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าเราเนี่ยจะทำรีวิวเกี่ยวกับของใช้นะคะ รีวิวเกี่ยวกับขนมรีวิวอาหารรีวิวเสื้อผ้านะคะ เราก็สามารถมา search ดูได้นะคะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ที่ให้ตัวอย่างฟรีอยู่ ซึ่งพลอยบอกเลยว่ามีหลากหลายร้านค้ามากเลยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยที่เราจะได้ตัวอย่างฟรีหรือว่าไม่ได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยทำคอนเทนต์ดีไหมนะคะ เพราะว่าร้านค้าเองอ่ะเขาก็จะต้องมาดูนะคะ ว่าเฮ้ยช่องเรามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่ได้รับประกันว่าทุกคนจะได้นะคะ แต่ว่าใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าฉันอยากทำคอนเทนต์ตั้งใจทำคอนเทนต์แล้วคอนเทนต์ของฉันก็ดีนะคะ ลองส่งคำขอไปก่อนนะคะ เพราะว่าร้านค้าเนี่ยเขาอาจจะอนุมัติให้เราก็ได้ค่ะ วิธีการนะคะก็มีง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ แจ้งไว้ได้เลยนะในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะบอกเลยว่าในช่องนะคะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำ TikTok เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆไปดูวิธีการในช่องพลอยกันได้เลยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย